สวัสดีครับ วันนี้พบกับเทคนิคการปลูกต้นไม้ต่างๆใหม่นะครับผม วันนี้ผม มีวิธีการนำแก้วนะครับผม นะครับมาใช้ประโยชน์นะครับ ทีแรกผมก็คิดว่าผมดื่มเครื่องดื่มเสร็จแล้วนะครับ แก้วมันมีเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนก็ต่างเอาไปทิ้งกันหมดครับ ผมก็เลย หาวิธีเอามาปลูกนะครับ มาปลูกต้นไม้ทีแรกผมก็เอามาทำอย่างนี้ครับ ใส่ดินปลูกต้นไม้นะฮะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีวิธีอย่างอื่นอีกนะฮะ น่าจะมีวิธีอย่างอื่นที่เอามาใช้ประโยชน์ได้มากกว่านี้ ผมก็เลยทดลอง ค่อยๆปลูกนะครับ ก็ นี่ครับ ผมก็ทำออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นะครับ เห็นไหมครับ ไปคิดหาวิธีจากพวกการทำเทอราเรียมครับ เทอราเรียมก็เป็นการปลูกต้นไม้ วิธีการหนึ่งนะครับ ที่ปลูกต้นไม้ในขวดแก้วนะฮะ ผมเห็นเขาทำผมก็อยากทำบ้าง แต่พอดีเราไม่มีขวดแก้วนะครับ ก็เลย ต้องหาวัสดุอื่นๆนะครับ มาลองทำดู ผมจะเปิดให้ดูนะครับ ของผมเนี่ยก็ใส่ดินลงไปสักครึ่งหนึ่งนะฮะ ส่วนต้นไม้เราก็ ลองไปหายอดไม้อะไรเนี่ยมาใส่ดูนะฮะ เนี่ยผมปลูกไว้สักพักแล้ว นะก็เอาต้นไม้เนี่ยใส่ลงไปนะฮะ ปลูกเหมือนปกติเลยนะครับ แล้วก็ เราก็จะได้เห็นว่า ต้นไม้เนี่ยครับเขาก็เจริญเติบโตครับ สามารถเติบโตได้ ในพื้นที่ที่แบบแห้งแล้งครับ เห็นไหมครับนี่เพาะก็ได้ครับ นี่นะฮะ ผมก็ปลูกไว้ในนี้นะฮะ แต่เราก็ต้องให้ฝาตรงฝาเขานี้ก็จะมีรูอยู่แล้วนะฮะ เพื่ออะไรเพื่อให้เขามีอากาศเข้าไปบ้างนะฮะ คือไม่ให้มันชื้นมากเกินไปครับ ตัวนี้นะฮะไม่ให้ชื้นมากเกินไป นะฮะอันนี้อาจจะดูไม่สวยนะฮะเดี๋ยวผมหาอันที่นี่แบบนี้ก็ยังใช้ได้นะฮะ เห็นไหมเห็นไหม นะพอเราดื่มน้ำเสร็จแล้วนะฮะ นี่ นะฮะ ปลูกไว้ สักพักหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นใบพวก ต้นไม้ที่เอาไว้สำหรับ กินใบครับ เราสามารถปลูกได้ นี่ผมตัดไปแล้วนะฮะเนี่ยนี่ ตัดเพื่อชำต่อนะฮะ แล้วเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยครับ มันสะดวกตรงนี้ คือความชื้นก็จะอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนความชื้นก็จะอยู่ในนี้ เราก็สามารถปลูกได้หลายแบบครับนี่ อันนี้มีอีกต้นหนึ่งนี่ผมปลูกพริกครับเพาะในนี้เลยนะ เพาะในนี้เลยแล้วก็ เขาก็แทงออกขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ ข้างล่างนี่มีกระบองเพชรด้วยนะฮะ เป็นยิมโน ปลูกเพาะไว้อย่างนี้ ผมไปดูครับยิมโนตอนแรกๆเขาเพาะเนี่ยเขาเพาะ ในตะกร้าเล็กๆแล้วก็ ใส่ถุงครอบไว้เพื่อรักษาความชื้นนะฮะผมก็ลองมาเลียนแบบวิธีการทำงานของเขาดู นะนี่ก็โตสูงใหญ่นะสูงเหมือนกันนะ มีหลายแบบครับมีหลายแบบ ก็ลองทำดูกับพืชหลายหลายชนิดนะฮะ มีนี่ด้วย กะเพรา นี่เป็นกะเพรานะครับ ใช้ขวดใช้แก้วนะครับแก้ว ในการ เพาะมันขึ้นมานะครับ ส่วน ผมจะให้ดูนะฮะ นี่นะฮะรากเห็นรากไหมครับ แล้วเขาก็เดินได้ดีนะครับใส่ดินปกติเลย ไม่ต้องใส่น้ำมากนะฮะ แล้วมันไม่สกปรกเลยเธอเลยครับนี่สามเราวางบนโต๊ะหินอ่อนเลยนะฮะเนี่ย มาหินอ่อนเลยนะฮะ แล้วก็สามารถปลูก แล้วก็รดน้ำปกติได้ครับพอดูว่าถ้าเกิดมันแห้งแห้งมากๆเราก็รดน้ำเข้าไปอีก นะฮะ นี่นะฮะ นี่มีเฟิร์นข้าหลวงด้วย นั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นอันนี้รู้สึกจะอยู่เป็น ผมกินอะไรนะ กิน เป็น เขาเรียกว่า เป็น หมู คล้ายๆ อันนี้ไม่แน่จำไม่ได้นะแต่อยู่ในพวกกินผักครับกินใบจะหอมๆหน่อยตัวนี้ นะฮะ อันนี้ก็มีรากเอาให้รากให้ดูนี่เห็นไหม มีราก สามารถโตได้ในนี้เลยนะครับหรือว่าเราชำได้แล้วก็เราก็เอาไปขยาย แหนมเนืองใช่ผมไปกินแหนมเนืองมาแล้วเหลือพวกผักอะครับผมก็เลยเอามาลองชำดู นะฮะ ก็มีหลายแบบครับนี่แต่นี่ผมปลูกมะละกอไว้ ผมเปิดแล้วเปิดให้มันโตขึ้นเรื่อยๆเราสามารถชำต้นไม้ในนี้ก็ได้นะฮะรากเขาแทงลงมาข้างล่างเลยเห็นไหม เป็นเทคนิคหนึ่งนะเป็นเทคนิคหนึ่งใครสนใจก็เอาไปใช้ได้นะฮะ ปลูกในขวดนะฮะ เนี่ยฮะ ต้นไม้งามมากครับ เห็นไหมเห็นไหมมีรากอยู่ข้างล่างเลย รากออกมาเลยนะครับ นี่ เอาไว้เพาะก็ได้ครับเพาะต้นไม้ใช้ประโยชน์จากมันให้มากกว่าเดิมนะครับผม ขอบคุณมากครับ